สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คือเราจะทำเป็น vlog นะคะ vlog สำหรับวันหยุดยาว สาม วัน แบบว่าเราอยู่เชียงใหม่ตั้งแต่เกิดนะคะ อยากรู้กันไหมว่าคนเชียงใหม่จริงๆเนี่ยวันหยุดยาวเขาทำอะไรกันบ้าง นี่ เก๋มากอ่ะ
มามาแล้ว
นี่ กวางตัวผู้ สรุปคือวันนี้ได้มาสองอย่างนะคะ
ไป
แต่ว่าวันนี้เราก็จะเป็นวันแรกนะคะ ที่หยุดก็คือวันเสาร์นั่นแหละ จะไปเที่ยวคาเฟ่กันวันนี้ก็แต่งตัวมาแล้วเลิศมาก
ใช่
ไปเลย go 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 นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ ไปกันเถอะ
ไป
วันนี้เรามาที่คาเฟ่ชื่อว่าแพท
เอาลาเต้เย็นนะ
เอาสตรอเบอรี่ milk ค่ะ มีอะไรบ้างอันนี้เหรอคะ ตอนนี้สั่งไปแล้วนะคะ รอเขามาเสิร์ฟ ถ่ายรูปรอกันไหม ถ่ายรูปไหม
ใช่
ว้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ย อ่า
ได้ได้
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะคะ ตอนนี้ เที่ยงสี่สิบเก้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่
ไปกันดีกว่า เรามากินข้าวกันที่ก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกนะคะ
ใช่เคซี่นูเดิล
โอเค เดี๋ยวจะไปกินตำเส้นเล็ก และนี่ก็จะไปกิน
มาม่า
มาม่า มีใครกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่มีแหละ
โอเค เลิศมาก แดดแรงมากเลย
วันนี้แดดแรง
น้ำเส้นเล็กไม่มีในเมนูใช่ปะ
มี หน้าแต่
ต้องหมูยออยู่แล้วปะ
มันมีแต่หมูไม่มีใช่หมูยอ
เออนั่นแหละเอาอันนั้นแหละ ว้าวน่ากินเนาะ
ต้มยำ
จริงเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเจ็ดสิบบาทฟรีหนึ่งถ้วย
โอ้ยเผ็ด
เป็นไร ไม่เผ็ด
เผ็ดพริกอะดิ
<laughs>
แต่อร่อยมากเลยอะแบบเส้นมันเหนียวนุ่มมาก เราจะไปไหนกันต่อคะ
ไม่รู้เลย
เดินเซนเฟสไหม
<laughs> ก็ได้
เดี๋ยวไปเดินเซนเฟสดีกว่าเป็นที่สิงสถิตเวลาไม่มีอะไรทำ หยอดตาแล้วหนึ่ง
กาแห้ง
โอเคตอนนี้ประมาณบ่ายโมงยี่สิบสามทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นกันดีกว่า โอ้แสง
แสงยัง ย้อนอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออ ออกไปเถอะว่า มาออกจริง ตาดา
คนเยอะมากเลยวันนี
เฮ้ยโซนเปิดไหม
้ โซนอะไร
โซนของเล่นปะเฮ้ยไม่รู้โซนอะไรอะ
ไม่ใช่เป็นโซนเด็กอะ
เข้าไปดิ แบบนี้แหละ
เข้ามาดูเลมอนนี่น่ารักอะ
เลมอนเลมอน
ดูดิน่ารักนะ
น่ารัก เธอจะเอาหมวกนี้ใช่ไหม
ใช่อยากได้หมวกมีหมวกอันนี้ด้วยนะ
หมวกบ๊อบ
หมวก
เฮ้ยเอาอย่างนี้ไหมไอ้ไก่ ไอ้ไก่ เออหมวกไอ้ไก่ยิง
เออ
เหมือนไอ้ไก่ไหม
นี่อยากได้อันนี้
เป็นแพนเค้กเขาบอกมีโปรโมชั่นนะเธอเอาไหม
เอ้ยนี่เป็นยูนิคอร์นสีรุ้ง
ดี
<laughs>
เธอต้องเอาหน้าบึ้ง
น่ารักอ่ะ อ๋อหน้าไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แบบตุ๊กตาเยอะมาก สบายปะ
ไม่รู้
เอ้า
ไม่รู้ว่าใช้จริงๆมันใช้ยังไง
<laughs>
แต่ของใช้
ของใช้เหรอ
เฮ้ย
ที่จริงอยากได้บาสโลบ นี่แต่นี้เป็นหมวก อะไร
กรรไกรโคตรเท่อะ
กรรไกร
สวยสวยดีไซน์ดี ดูดิ
อ๋อมันมันเป็นปลอกด้วยเหรอ
เออ เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อ เลิศนะ ได้ไหม
ได้
แต่ว่ามันเข้าปะ
เข้านะเว้ย ลองดู
ทุกคนว่าสวยป่ะ เก๋มากอ่ะ สีเนี้ย
ใส่หมวกด้วยดิ
คือรถอ่ะ เย็ดไหม
พวกเข้าอ่ะ
เฮ้ยเธอเอาดี
จริง
เอาดี
ก็สีดำเนี่ย
หรือว่าสีสีนี้อ่ะ
สีนี้ ก็เข้าเหมือนกัน
เฮ้ย ดูมีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะ แต่กูชอบแว่นแน่นอนอันนี้ confirm
ไม่แต่กูว่าหมวกสวย
สวยมาก ดูดีสร้อยสวย
ใช่มันสวยจริงเฮ้ยนี่นี่นี่สวยว่ะ
แบบว่า เลิศอ่ะ
มันเด่นนะ
อืมนี่ก็ดีปะ
เออนี่กับหกสิบเก้าบาทอันเนี้ย
ในที่สุดเราก็ได้แว่นมา ไปเดินเล่นๆทำไมได้ด้วยอ่ะ
นั่นเอง ได้มาอันหนึ่ง
เลิศจริง
เธอเธอจะเข้าไปแคชเชียร์เขาแล้วเดี๋ยวเขาก็ว่าขโมยเราไอ้เหี้ย
เท่ปะ
เท่เท่เท่ ไปดูดีอ่ะ
เย้เอาไง
อันนี้แก่ไป
เหรอ
เหมือนเคยมีแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่ดูดีนะ
อืม เออ เออ
เอาดี
ดีอ่ะ เฮ้ย
ๆเฮ้ย
เอออันนี้ดูดีว่ะ
นี่หน้าเป่งเลยว่ะ นี่หน้าเล็กเลยอ่ะ
เออ ใหม่ๆดีวะอันนี้เก่าละ ต้องแบบนี้แหละ
เจ๊
ดี
ได้อยู่เนาะ
ดูมีตังค์ขึ้นมาเลย
โอเค
เนี่ย เด้อว่ามีตังค์ มีตังค์เฮ้อเด้อ
เฮ้ยยังเลิศอยู่นะเธอ ใช่ปะ
เออสวยสวยสวย
เฮ้ยได้อ่ะ
เนี่ย
แบบชมพูอ่ะ
เออ
แต่ผิดธีมไปหน่อย
เอาบาร์บี้ไหมล่ะ
เธอลองดิเธอลองดิ เฮ้ย
แล้วเธอ โอเค
เฮ้ยเขาได้อ่ะ ว้าว <laughs> คือป้ายไม่ออก
ไปออกไงมันแพง
เลิศเกิน
มันแพงอ่ะ
โอ้ย ได้แว่นมาสองอัน ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงนะคะ มาบ้านเขื่อน แต่ไม่มีใครอยู่เลยทุกคน อยู่ไหนกัน แล้วก็นั่งรอต่อไป เธอมาทำอะไรนะ
มาเอาพัดลม มาเอาพัดลมแล้วพ่อกับแม่ก็ไปอยู่
น่าจะไปที่โรงงาน
ใช่
โลดอะลูกของคอกเนี่ย ว้าว อันนี้อยู่โรงโรงงานพ่อเขื่อนนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าไปไหนไม่รู้ อันนี้หน้าคือแต่งมาตั้งแต่เช้าทุกคนมันก็ยังเป๊ะเหมือนเดิมเลย งานผิวคือของ Skintific นะ Skintific ตลับสีทองเลิศมาก แล้วก็พวกสีอะไรนี้ก็ยังอยู่ทุกคน เพราะว่าใช้ Fixing Spray ของ Skintific เหมือนกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ห้าโมง กำลังจะไปหาอะไรกินก็คืออะไร
แจ่วฮอน
แจ่วฮ้อนพะเยานะคะ อร่อยมาก ไม่ได้กินแจ่วฮ้อนมานาน คนนี้อยากกินแจ่วฮ้อนที่สุด
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านเลย ข้างนอกก็ได้
ข้างนอก
แบบเต็มมาก
เต็มหม้อ
เต็มหม้อเลยอ่ะ สมใจเธอละสิ แซ่บแซ่บ
แซ่บ
อิ่มแล้ว
ๆชื่อน่ากินวะ
อะไร
นั่นเนี่ย
อยากกิน pocket cheese ป่ะ
ชิดเดชิดเด
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกันนะทุกคน <laughs> จริงๆแล้วของอ้วนมาแล้วทั้งอาทิตย์เลย แต่ว่าวันนี้ขอหนึ่งอย่างนะ เป็น pocket cheese
<laughs> โอเคจี
เดี๋ยวจะไปโวคาโนที่นิ่มซิตี้ที่แอร์พอร์ตนะทุกคน ไปกัน
ไปกัน
ไปทั้งวันเลยจนมืดแล้วตอนนี้
มันยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ย
ใช่วันนี้คือสุดมาก แต่พรุ่งนี้คือนอนอยู่บ้านอะ
<laughs>
ฮ่าฮ่า
ถึงแล้ว
สวยไหม ถึงแล้วค่ะ
ใช่กล้องสวยเลย
คือแบบคนมากินข้าวเยอะมากที่จอดไม่ค่อยมีเลย
ใช่ไม่มีที่จอดรถ
เราจะมากินขนม นี่คือมาคนละโลกเลยเนาะ เมื่อกี้อยู่แยกขวงสิงห์ตอนนี้มาโผล่แยกแอร์พอร์ตเป็นไงล่ะ
ใช่ชิวๆไหม
คนเชียงใหม่ก็อย่างนี้แหละ แบบไปไหนแบบแป๊บเดียว
ใช่ยี่สิบนาทีเอง
ใช่ นี่ทุกคนโวคาโน่คือเลิศมาก เดี๋ยวเราจะกินอันนี้ คือแบบอร่อยสุดๆ คืออันเนี้ยต้องสั่งเลยทุกคน เมนูใหม่เขา เป็น Pocket Ice Toast ก็คือเป็นไอติมครีมชีส มีชีสแล้วก็มีเบคอนกรอบด้วย เธอเอาอะไร
เหมือนเดิม
จริงๆก็อยากกินบิงซูอีกสักอันนะแต่ไม่เอาดีกว่า
มามาแล้ว
นี่ อืม ทำไมไม่ประกอบ
<laughs> นั่นดิ
แบบมันมันมันนัวนัวหวานหวาน อร่อยมาก เย็นเย็น
อร่อย นัวนัว
อิ่มไหม
อิ่มแล้ว
อันนี้กลับบ้านจริงละ
กลับบ้านละ
<laughs> ไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านไปออกกำลังกาย
ใช่
อาบน้ำนอน
ถูกต้อง
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย
มาอีกแล้วค่ะ วันนี้อีกวันหนึ่งเป็นวันที่สองแล้วเราก็รอพ่อกับแม่ฟอยนะคะ วันนี้พ่อกับแม่ฟอยจะมากินข้าวที่บ้าน แล้วตอนนี้คือประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งก็คือเพิ่งทำอะไรเสร็จแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะคะ อืม
เด็กเนี่ยมันรุดอะ จะลุกเป็น
แมวหลุด กระโดด กระโดดออกทำไม กระโดดออกทำไม
อันนี้มันผิดมากนะครับเพื่อนๆครับ หากถามว่าทำได้มันก็ทำได้ทริคก็แล้วแต่ในสิ่งที่เราไปอ่านมานะว่าเขาใช้ทริคอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะ จอเนี่ยเขาเป็นหมอเนาะเขาก็รู้ทริคอะไรบางอย่าง
เธอ จะร้อนไหม
ร้อนพักร้อน
ในทางแพทย์เราครับ เวลาเราผ่าตัด
มาแล้วเธอ ข้าวมาแล้ว เอ้ยเหมือนแมวน้ำ
ที่ไหนอะ
<laughs> ไปย้ายรถเลย
อยู่เจียไปไหนแม่สวัสดีครับ
เจอกวาง กวางตัวผู้ ป้า ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้
ว่ามันขึ้นอะไรวะ
โอ้ my god นี่นะคะ กวางมีใครเคยเห็นไหม มันบินมาที่บ้านเราเองอะปกตินานๆทีจะเห็นตัวผู้อันนี้แบบปกติแบบจะเป็นตัวเมียมานอนตายหน้าบ้านตลอดแต่นี้ตัวผู้แล้วก็ยังไม่ตายอีกอะ
ฟางลิชา
กวาง
เอาไหนมา
มันอยู่ใต้รถ นี่ไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน่ะ
ออกดินมาลูกนะ
เฮ้ยเอา ฮะ
ยังไม่โดนแดดลูก
ฮะ พบป่าธรรมชาติ ล้างห้องน้ำแมว ครั้งแรกในรอบสองปี เนี่ยค่ะผลงาน การล้างห้องน้ำแมวอัตโนมัติเหนื่อยมาก แต่ดีมีแม่มาช่วยนะคะ แล้วก็วันนี้แดดฉ่ำด้วย ตอนนี้คือแบบเหนื่อยมาก แล้วก็เมื่อกี้มีพัสดุมาส่งนะคะ ฮะเดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าว่ามันคืออะไร เฮ้ยได้บัตรมาแถมด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อชามะนาวให้คนนี้ก่อนนะคะ เหนื่อยมาก การล้างห้องน้ำแมว เดี๋ยวเราแวะไปซื้อต้นไม้เลยไหม
ได้
โอเค
ไปซื้อต้นไม้ก่อนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปซื้อต้นไม้มาปลูกด้วยนะคะ เป็นต้นไม้สองต้นยังไม่รู้ว่าจะปลูกต้นอะไรดี เอาไว้ในกระถางเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดู แถวนี้มีร้านขายต้นไม้อยู่ ถึงแล้วนะคะ ร้านขายต้นไม้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเอาต้นไหนดี ต้นเป็นเลย เขาลมมาให้อ่ะ ดูดิ มีเยอะอยู่
ใช่ นี่ต้น
สนนั่นแหละ
ต้นนะ
อันนี้พุดใบเงิน ก็สวยนะ แต่มันจะซีดๆนะ มันเป็นพุ่มเดียว สุดท้ายเราเอาต้นเดียวนะทุกคน ห้าสิบบาทเอง โอ้ยร้อนมากทุกคน ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ ดอกไม้ก็เลยเอาเป็นต้นพุดมาแทน เอาใส่กระถางอันใหญ่นะคะ หนึ่งต้นห้าสิบบาทเอง น่ารักมาก นี่นะคะ เขาก็กำลังแพ็คให้เรา ไว้ในรถ พ่อกับแม่จะกลับแล้วนะคะ มานานเลย นอนหลับนี้ด้วย
อืมสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ต่อไปนะคะก็คือการปลูกต้นไม้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ เพราะว่าต้นนี้มันตายไปแล้วอ่ะ มันมีแบบวัชพืชออกเต็มเลย
ต้นจริงมาอยู่ตรงนี้นี่
ต้นจริงคือเหลือแต่กิ่ง <laughs> อันนี้คือไม่ใช่เราไม่ได้ปลูกนะทุกคน
อันนี้อันนี้ต้นวัชพืช
อันนี้
อะไรวะเนี่ย
ว้าว น้ำนองนะคะ
น้ำนอก
ต้องตัดออกหน่อย
ต้องตักดินออกหน่อยเนาะ
อืม เอาไงดีทุกคนรากเต็มเลย แบบมันยัดไม่ลงอ่ะ จะตัดแบบก็ไม่ได้ ทำไงดีเธอ
นั่นดิ
หรือเราต้องเอาลงดินนู้น ขุดดินอีกแล้วค่ะ สรุปก็คือต้องเอาต้นนี้ลงดิน เพราะมันใหญ่เกิน
ปลูกต้นไม้สองอาทิตย์แล้วเนี่ย
<laughs> ต้องมาปลูกต้นไม้อีกแล้วนะคะ นี่เราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ทำไมต้องชอบปลูกต้นไม้
กูไม่เข้าใจเลย
ปลูกต้นไม้อยู่นั่นแหละ โอ้โห พอดีเลยเนาะ
เตะ
ชี้งงเหรอคะ มันสะอาดเกินไปชี้งง ทรายชี้หายไปไหนหมด <laughs> หรือเปลี่ยนใหม่หมดเลย ที่ดมเลย นอน
นอนแล้วเหนื่อย
นอนละ เรามาโผล่กันที่
ตื่นแล้วไงแล้วก็มาโผล่หน้ามอ
มาหน้ามอนะคะ เพราะว่าเราจะมาหาซื้อเสื้อให้เขินเป็นสีชมพูดำ เพราะว่าเราจะไป
คอนเสิร์ตแบ็คพิงค์
แบล็คพิงค์ สั่งนี่ไม่ได้เลย ไม่ค่อยมีเลยที่แบบแบบเป็นเสื้อ oversize แล้วก็มีแบบเป็นแถบดำเป็นอะไรเงี้ย เขาจะอยากได้อย่างนั้นนะมาดูเนาะ เพราะว่าตอนแรกสั่งไปละ หมด
กรุงเทพหมด
ใช่ คือ <laughs> มันใกล้ถึงคนแล้วไง อีกประมาณสองอาทิตย์อะจะได้ไปละ ยังไม่มีเสื้อเลยค่ะ
นี่ก็มาหาซื้อกันก่อน
ใช่ ลองมาดูหน้ามอดูว่ามีหรือเปล่า อันนั้นแบบชมพูล้วนปะ
ใช่
เรามาดู
มีปะวะ
น่าจะมีอยู่นะ เฮ้ย ข้างในน่าเหมือนจะมีเลยอะ
ไปดูดิจ้ะ
ร้านไหนอะเธออยากได้ร้านไหน ต้องดูแบรนด์ก่อน
ร้านเบสโตไงไอ้สัส
ต้องดูแบรนด์ก่อนไง เอาร้านไหนดี เฮ้ย อันนั้นเหมือนมีเลยอะเธอ
ไหน
เสื้อยืด
สวยอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยแต่เลิศอยู่นะ ใช่ปะ
อืมมันกูใส่มันจะ oversize ไหมเนี่ย
เออมันน่าจะไม่ oversize
มีเสื้อกันหนาวอ่ะสีชมพู
เสื้อกันหนาวผ้าล่ม
เออ
เธออยากใส่ไหม หรือว่าเธอจะร้อนหรือเปล่า
ไม่ไม่มันน่าจะร้อน <laughs> แค่บูโนมากูหลาบมากเลยยังแม่งร้อนสัส
อืม ส่วนมากมันจะเป็นแบบ วินเทจอะอย่างนั้นอะ หรือว่าเข้าไปดูก่อนปะ
ไปดูแหละมันมา
แต่จริงๆอะกูไปดูแบบ
เขามาห้อยข้างหน้าหรอก
ดูตัวอย่างมา คือเธอสามารถใส่เชิ้ตสีดำแล้วก็เป็นเนคไทชมพูแป่นได้นะเว้ย เท่มากเลยนะเธอ
ให้ไทยชมพูแปะ
เออ เราได้แล้วหนึ่งตัวแต่ว่าหมายไว้ก่อน หมายนี่ภาษาอะไรวะ
สาเมืองดีเฮีย
<laughs>
เขาเรียกว่า
เล็งไว้ก่อน
เออเลงใช่
<laughs> เราลองมาดูตัวอื่นก่อนนะคะ ว่า
ร้านอื่นร้านอื่น
มันจะมีเออ มันจะมีอยู่ไหม
อืม
ร้านอื่น นี่จะเป็นโซนมือสองนะคะ เยอะมาก นี่เป็นเสื้อยืดปะ นี่ชมพูนี้ปะ
เออ
มัดเอวอ่ะเธอ
เนี่ย
อืม อันนี้เลิศ
เข้าสัตว์ ไปลองดิ
ได้เข็มขัดมาหนึ่งเส้นค่ะร้อยห้าสิบบาท โอเคมาก ตรงโจทย์สุดๆ
สวยสวย
แต่ถ้าใส่จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้
ก็ต้องไป fitting เอา
ใช่ ได้ไหมฟิตเหรอ
ได้ไหม
นี่แต่เลิศเนาะ
หรือว่าได้
ไม่รู้อ่ะ มันมันมันเพราะว่ามันติดข้างในหรือว่า ยังไง อืม ฟิตไหม ไม่แล้วแต่เธอใส่ก็ได้ปะ
ไม่คือว่าอะไร
กูรู้สึกเฉยๆนะ
เฉยๆใช่ไหม
เลิศปะ
เออใส่สร้อยอ่ะ
โคตรอ่ะ
จบเลย
โอ้แล้วมันโอเวอร์แบบแขนยาวด้วยนะ
ใช่
ได้อ่ะ
อันนี้แหละ
ไม่ร้อนเหรอ
อวดเอา
เธอจะทนได้จริงเหรอ
จริง
เป็นลมตายกูไม่รู้ด้วยนะ
ไม่กูมีลมพัดลมอยู่
โคตรยอมอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
สรุปคือวันนี้ได้มาสองอย่างนะคะ ก็คือเข็มขัด สีชมพูดำแล้วก็เป็นเสื้อ นี่ คือตรงธีมมาก เลิศเลยแหละเสื้อตัวนี้แค่สามร้อยเก้าสิบทุกคน ผ้าดีมาก แล้วก็เข็มขัด อันนี้โคตรจะได้อ่ะ นี่ เลิศ พร้อมเลย เดี๋ยวเราค่อย fitting กันอีกรอบหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ทุกคนไปนอนก่อนแล้วค่ะ อาบน้ำก่อนแล้วก็ไปนอน เพิ่งแต่งหน้าเสร็จทุกคนนี่คือแต่งหน้าอยู่บ้านแล้วก็ลองเครื่องสำอางตัวใหม่ คือฟอยอ่ะซื้อ contour ของ Judy Doll ใช่ปะตอน สิบจุดสิบ แล้วเขาแถมเป็นตัวเนี้ยทุกคนเป็น blush ปะเนี่ย แต่ฟอยเอามาทาแก้มแล้วก็ตาด้วย คือน่ารักมาก แล้ว contour เขาก็คือเลิศไฮไลท์ก็คือดี และที่ชอบที่สุดทุกคนก็คือแป้งไข่แป้งเหลืองของเขาเนี่ย หน้าคือผ่องมากตามแบบสามเหลี่ยมตรงเนี้ยทุกคนที่พี่สาวจีนเขาใช้กันคือเลิศมาก ใครอยากดูแบบรีวิวเต็มๆที่ฟอยใช้นะ ทุกคนไปดูใน TikTok ได้เพราะว่าฟอยจะลงใน TikTok ตอนนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายที่ฟอยอยู่บ้านนะ แล้วที่เซอร์ไพรส์วันนี้คือฝนตกทุกคนฟ้าร้องแบบแรงมาก เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาคือ ทุกคนจะเห็นว่าแดดแรงสุดๆ แต่วันนี้คือชีฝนตกค่ะ เราก็จะลงไปทานข้าวแล้วเพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วทุกคน ทุกคนดูฝนตกแบบ มืดมากแล้วก็แบบลมแรงสุดๆเลยอะเธอ กินข้าวเลยไหม หิวละ วันนี้เราก็สั่งเป็นอาหารคลีนมานะคะ
อืม ก็เอามาส่ง
ใช่ เราสั่งอาหารคลีนแบบว่าเป็นเซตแบบนี้เลยทุกคนเขาจะมาส่งเป็นรายวันทำแบบวันต่อวัน คือเลิศอยู่นะ ราคาแบบ ชุดละหกสิบบาทเงี้ย น่ารักมาก มีอะไรบ้าง นี่อะไรแฮมเบอร์ก
แฮมเบอร์กอะไรเนี่ย
แล้วก็ไก่เผ็ดเหรอ
แฮมเบอร์ก ผัดซอสเทริยากิแล้วก็ไก่
อืม เธอเขาแถมขนมมาด้วยอ่ะ ใช่ปะโอริโอเนี่ย
แถมแถม
อุ้ยนี่ เป็นแบบเค้กกล้วยหอมปะ
อ่าเค้กกล้วยหอมโอริโอ
หรือเปล่า แล้วก็มีบราวนี่ครีมนะคะ
อันนี้ไม่แถมเนอะเนี่ย
เออซื้อเอง วันนี้ฟอยสั่งเป็นยำวุ้นเส้นทุกคน ยำวุ้นเส้นคลีน แล้วก็ผัดหน่อปะ
ผัดหน่อผัดแกงเผ็ดผัดหน่อไม้สด
เออ แกงเผ็ดผัดหน่อไม้ กินอะไรดีอ่ะ ทุกคนพัสดุมาส่ง นั่นคือรองเท้า ได้ใส่ไปทะเลแล้วก็ไปแบ็คพิงนะคะ สวยอ่ะ
สวยป่ะ
สวยเลย
เออดูดีป่ะ
โอเคเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกันนะทุกคน แต่รอบนี้เราจะเว้นไป ก็เลยต้องใส่เสื้อ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าข้างนอกอะอากาศดีแค่ไหนมันหนาวมาก แล้วก็มีฝนตก แต่ว่าฝนหยุดไปแล้ว โอเคประมาณนี้ ไป มาซื้อน้ำนะคะ นี่ยี่สิบบาทเอง
Vlog วันหยุดยาวก็ประมาณนี้นะทุกคน สาม วัน activity แน่นสุด คลิปเดียวปาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลย ไม่รู้ทุกคนจะเบื่อกันไหม ใครดูมาถึงตรงนี้คือขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะ คลิปนี้ฟอยไปก่อนแล้วค่ะ bye